และนอกจากมือถือทั้งหมด 6 รุ่นที่ผมจะเอามาแนะนำในวันนี้แล้วนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลง หรือว่าจะเอามาแบบว่าเปิดเพลงฟังก่อนนอน เพื่อแบบกล่อมให้เราหลับ ผมก็เลยจะมาแนะนำอุปกรณ์ฟังเพลงนะครับผมที่เป็นทั้งลำโพงบลูทูธแล้วก็เป็นทั้งนาฬิกาในตัวเดียวกันเลย ซึ่งเป็นลำโพงบลูทูธแบบ 2 in 1 นะครับ มีหน้าปัดนาฬิกา LED ขนาดใหญ่ที่ด้านหน้าเลย เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับการเอามาวางข้างๆเตียงนะครับ ในรุ่นนี้เนี่ยจะมีชื่อรุ่นว่า ROBOT RB550 จาก Wook Thailand นั่นเอง เป็นลำโพงบลูทูธที่ดีไซน์สวยแล้วก็ราคาถูกมากๆ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับมือถือ แล้วก็เปิดเพลงได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีฟังก์ชันนาฬิกาปลุกแบบอัจฉริยะในตัวด้วย และนอกจากนี้นะครับรุ่นนี้มีไมค์ในตัวด้วย เมื่อเราเชื่อมต่อกับโทรศัพท์แล้ว เราสามารถรับโทรศัพท์แล้วก็คุยผ่านลำโพงรุ่นนี้ได้เลย แล้วก็ลำโพงรุ่นนี้นะครับมีแบตเตอรี่ใส่มาให้ถึง 1,200 มิลลิแอมเลยนะครับ เราสามารถใช้งานฟังเพลงได้ถึง 5 ชั่วโมง หรือว่าถ้าไม่ได้ฟังเพลง เราเอาไว้ดูเวลาอย่างเดียวเนี่ยสามารถดูเวลาได้ถึง 72 ชั่วโมงเลย ถ้าเกิดว่าใครสนใจลำโพงรุ่นนี้นะครับ ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับผม